สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ BMW X1 2.0 S Drive 18i ปี 2012 ครับ รถสวยๆ ไม่เคยติดแก๊สเข้ามาใหม่วันนี้มาชมคลิปเต็มๆเลยนะครับผม ได้สีบรอนซ์นะครับ สเกิร์ตชุดแต่งรอบคันจากโรงงาน สวยงามลงตัวแม็กทรงสวยๆ BMW คันนี้น่าใช้สุดๆ กับราคาที่ต้องบอกว่าไม่เคยมีมาก่อนครับ 359,000 บาทครับ คุณได้ X1 คันนี้ไปครอบครองครับ ลดราคาหลักล้านวันนี้เอาไปเลยครับ 359,000 บาท ไม่บวกแวตไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นใดๆทั้งสิ้นนะครับ บัตรประชาชนใบเดียวซื้อสดขับกลับบ้าน จัดไฟแนนซ์จัดได้เต็มครับ เครดิตดีออกรถ0บาทกันเลยทีเดียว คันนี้สวยงามลงตัวเพิ่งเข้ามาใหม่ครับ จอดที่รามอินทราใครสนใจรีบด่วนนะครับ X1 คันนี้รอท่านอยู่ครับ ห้ามพลาดนะครับ รถยุโรปสไตล์สวยๆพรีเมียมแบบนี้ต้องรีบจัด โทรมาที่ 0885845375 นะครับ ย้ำนะครับ จองผ่านร้าน 3,000 บาทเท่านั้นเอง ได้รถคันนี้แน่นอนเลยทีเดียวครับ